เราได้เห็นเจตนาของนักการเมืองเจตนาของพรรคการเมือง ที่ต้องการที่จะทำหลักคิดที่ชื่อว่ากัมพูชาโมเดล คือยึดกำลังทหารเข้าไปอยู่ในความรับผิดชอบของตัวเองและสั่งการอันหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์จะอยู่ภายใต้อำนาจของพวกเขาด้วยแต่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องของโผทหาร นะครับเรื่องโผทหารนี่ว่ากันมานานแล้วนะครับว่ากันตั้งแต่เดือนสิงหาคมข้ามมาเดือนกันยายนนะครับจนเข้าสู่จะถึงเดือนตุลาคมปรากฏว่ามีความพยายามซึ่งก่อนหน้านั้นในยุคของสุทินคลังแสง มีการที่จะเอาคนของทักษิณเข้าไปคุมกำลังหน่วยรักษาพระองค์
ก็เดี๋ยวยังไงก็ต้องได้ดูนะครับก็โดยหน้าที่ก็ต้องทำให้เร็วที่สุดนะครับก็เป็นเพียงการ หารือแนะนำรู้จักกัน
อ๋อตอนนี้ครับครับ
นะครับ ครับ ดีครับสวัสดีครับ
3. รัฐบาลจะปฏิรูประบบราชการและกองทัพเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ เปลี่ยนผ่านราชการไทยไปสู่ราชการทันสมัยในระบบดิจิทัล Digital Government ปรับขนาดให้มีความคล่องตัว เพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผล ในการใช้งบประมาณและการปฏิบัติราชการ ปรับขนาดและกำลังคนภาครัฐให้สอดคล้องกับภารกิจเปลี่ยนผ่านรูปแบบการเกณฑ์ทหารไปสู่แบบสมัครใจ เน้นใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพบุคลากรภาครัฐ เป็นคนดีและเก่ง มีคุณธรรม มุ่งมั่น และมืออาชีพ โปร่งใสและตรวจสอบได้ ส่งเสริมให้มีการเผยแพร่ข้อมูล หรือข่าวสารสาธารณะของรัฐ และต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ
มีเหตุใหญ่ภัยร้ายแรงคนไทยสามัคคีช่วยกันเต็มที่ไม่แบ่งสีแบ่งฝ่าย อาสากู้ภัย ทหารทุกหน่วยระดมกำลังพลเข้าพื้นที่เหนื่อยใจแทบขาด ตัดมาที่พวกนักการเมืองใช้สภาไทยอภิปรายช่วยพม่าหนีเข้าเมืองฝั่งหาเสียงก็จะใช้กันมาธิการทหารยึดค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสทำบ่อทิ้งขยะขึ้นเวทีก็โกหกหน้าด้านด้านแซะทหารไม่มีฮอลำเลียงช่วยน้ำท่วม
แต่ไม่มีเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยค่ะพี่น้อง
ทั้งที่คนเห็นทั่วบ้านทั่วเมือง
ไม่มีเฮลิคอปเตอร์กู้ภัย แต่มีงบประมาณเป็นหมื่นล้าน ซื้อเฮลิคอปเตอร์ให้ VIP
มือมีไม่พายใช้ปากแหว่งหาส้นตีนสังคมไทยแตกแยกมันก็เกิดจากนักการเมืองและสื่อสายเสี่ยมล้วนๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันหรือไม่จริง
ข่าวในหลวงรัชกาลที่10ไปช่วยชาวบ้านเนี่ยเงียบ ไม่มีข่าวออกสื่อมวลชนไม่ออกเลยแต่ชาวบ้านเนี่ย เขา ส่งข่าวเขาไลฟ์มาอะไรมา ประทับใจครับประทับใจนะฮะ วันนี้ผมกลับจากเดินทางมาผมก็ได้มีโอกาสไหว้พระบรมฉายาลักษณ์พระองค์ท่านนะ ทางเข้าห้าง เจอห้างแมคโครก็ผมก็หยุดแล้วก็ พนมมือไหว้พระองค์ท่านท่านปิดทองหลังพระจริงๆนะครับ ทุกเรื่องครับ ผมประทับใจ ตั้งแต่เรื่องไอ้โควิดเข้ามาแล้ว นะครับ คนไทยเริ่มตายกันเยอะขึ้นอะไรขึ้นท่านก็ช่วย คนไทยติดที่อิสราเอลเกิดสงครามนะท่านก็ช่วย เอาเครื่องบินไปช่วย เร็ว ไม่ใช่รัฐบาลช้ารัฐบาลนี่มันมีขั้นมีตอนจะเบิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเบิกงบอะไรจะขับเคลื่อนอะไรก็ช้านะฮะ
สวัสดีค่ะ เห็นข้อแตกต่างบ่คะพี่น้อง ว่าเป็นหยังคือเอาทหารเข้ามา เป็นหยังคือเอาหน่วยซิลเข้ามานะคะ นี่ล่ะค่ะคำตอบว่าเป็นหยังคือต้องมีทหาร ถ้าเปรียบเทียบสสสวนักการเมืองบ่ว่าสิเป็นท้องถิ่นบ่ท้องถิ่นนี่ล่ะค่ะคือข้อแตกต่าง มีทหารไว้เพื่อกะน้ำท่วมนี่ผู้ใดล่ะเข้าไปตอกซอกซอยหน่วยซิลเขามีมาเฮ็ดหยังก็นั่นล่ะค่ะ เฮ็ดให้เห็น กับข้าวกับปลาเขาเฮ็ดไปให้จั่งใด ทหารก็ได้กินจั่งซั้นล่ะค่ะแซ่บถูกปากบ่แซ่บถูกปาก ผู้ปากดีก็ออกไปหากินเองติล่ะ แม่นบ่ล่ะ เขาไปซอยนั่นดีแล้ว มันบ่ได้อดตายอย่าสุปากดี เขาไปซอยบุญหัวแล้วที่เจ้ารอดมาได้ ให้ระลึกไว้
อธิบายหุ้นส่วนก่อนนะครับอดีตที่ผ่านมาหน่วยคุมกำลังกลางกรุงเทพมหานครหรือที่เรียกกันง่ายๆว่าเป็นกำลังปฏิวัติเนี่ย เป็นหน่วย นะที่ขึ้นตรงกับกองทัพบก แต่ในยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีได้มีการออกกฎหมายให้หน่วย คุมกำลังในพระนคร เป็นหน่วยกำลังปฏิวัติขึ้นตรงกับสำนักพระราชวังทั้งหมด เงินเดือนเบี้ยหวัดสถานที่แม้กระทั่งบ้านพลเอกประยุทธ์ บ้านของพลเอกประวิตร ก็ขึ้นตรงกับสำนักพระราชวังเป็นหน่วยรักษาพระองค์ทั้งหมด นะครับ ที่ผ่านมา ได้บทเรียนจากอะไรได้บทเรียนมาจาก ความพยายามในปี 2549 ปี 2557 มีความพยายามที่จะโยกย้ายทหารเพื่อไปเป็นของคนของฝั่งเสื้อแดงคนของฝั่งทักษิณจนเป็นที่มาของการรัฐประหาร 19 กันยายน พุทธศักราช 2549 20:09 น.โจรเลิกและวันที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 นะครับ 16:30 น.พบจอมฟ้า 3 ชั้นหรือพบฉัตรมงคลในการยึดอำนาจ เพราะจะเอากำลังทหารมาอยู่ในอำนาจตัวเองหลักนี้เรียกว่า กัมพูชาโมเดล รอบนี้เหมือนกัน มีความพยายามอีก จนเป็นที่มาของกองทัพบกมีการสั่งเคลื่อนกำลังทหารเป็นการด่วนตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 15 กันยายนอ้างว่ามีการซ้อมรบอย่างกระทันหัน พอ มีการแสดงวิสัยทัศน์นะครับ ต่อสภาผู้แทนราษฎรวันที่ 12 ภูมิธรรมเวชยชัยรีบเรียกผบ.เหล่าทัพรีบเจรจาผู้บัญชาการทหารอากาศที่ไม่อยู่ในประเทศไทยก็ขอให้วิดีโอขอสรุปโพลเลย ว่าโอเคเอาตามนี้ยอมให้ ถ้าไม่ยอมให้ยึดอำนาจ <laughs> ว่าไงไม่ยอมให้ก็ยึดอำนาจ แต่ทักษิณเขาเอายังไงฮะก็เอาชุดเดิมทีมเดิมของเขา นะตั้งแต่สมัยพลเอกสุกำพล มาเป็น ทีมงานเป็นเลขาธิการเป็นที่ปรึกษาเพื่อนของเขาทั้งหมด ของภูมิธรรมเวชยชัย คุมกลาโหมหวังว่าคนเหล่านี้จะไปคุมทหาร ซึ่งที่ผ่านมาโดนมาตั้งแต่สมัยยุคทักษิณโดนมาตั้งแต่สมัยยุคยิ่งลักษณ์ นะครับ แต่ตอนนี้ กำลังทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกทัพเรือกองทัพอากาศแม้กระทั่งตำรวจ เป็นหน่วย ที่ คอแดงเอาไว้ง่ายนะครับยกเว้นกองทัพเรือซึ่งมาจากหน่วยรบ นะครับมาโดยเฉพาะที่จงรักภักดีโดยเฉพาะ เรื่องนี้บางคนอาจจะไม่เห็นว่าไม่สำคัญนะผมเรียนว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะ สำคัญที่สุดเลยไม่ใช่สำคัญธรรมดาสำคัญที่สุด มันหมายถึงความมั่นคงของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ดูตัวอย่างจากไหนกัมพูชาโมเดลกัมพูชาโมเดลเป็นยังไง นะฮคุณเซนแต่งตั้งทหารและแต่งตั้งลูกของตัวเอง คุมทหารหมดเลย ในระยะแรกพอคุมได้เสร็จกษัตริย์ถึงไม่มีตำแหน่งสูงกว่าแต่ต้องมาอยู่ภายใต้อำนาจของฮุนเซน เห็นไหมเราเห็นชัดในคลิปต่างๆที่เกิดขึ้น ผม จึงตั้งทฤษฎีที่เรียกว่ากัมพูชาโมเดล กัมพูชาโมเดลเป็นตัวแบบสำคัญจึงเกิดเหตุการณ์การเคลื่อนรถถังเมื่อวันที่ 10 ถึงวันที่ 15 นะครับส่วนใครมาคุมกำลังในพระนครตอนนี้ทหารรักษาพระองค์หรือเรียกภาษาง่ายๆว่าคอแดงคอแดงเนี่ย คุมกำลังในพระนครทั้งหมดและ คนพวกนี้ คนเหล่านี้มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างยิ่งยวด และ ส่วนหนึ่ง เป็นคนของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาด้วยนั่นหมายความว่าเกมที่กำลังสู้กัน ระหว่างทักษิณ กับพลเอกประวิตรตอนนี้เรืองไกรก็มีการเอาคืนโผทหาร ตอนนี้มาเป็นฝ่ายขวาทั้งหมดนะรวมทั้งกำลังในพระนครทั้งหมด นั่นหมายความว่า ถ้ายึกยัก งี่เง่าอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ที่สำคัญก็คือว่า เราได้เห็นเจตนาของนักการเมืองเจตนาของพรรคการเมือง ที่ต้องการที่จะทำหลักคิดที่ชื่อว่ากัมพูชาโมเดล คือยึดกำลังทหารเข้าไปอยู่ในความรับผิดชอบของตัวเองและสั่งการอันหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์จะอยู่ภายใต้อำนาจของพวกเขาด้วยแต่โชคดีนะ ที่มีคนรู้ทันสิ่งเหล่านี้เสียก่อน นะครับและสามารถสกัดกั้นไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นได้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพ ด้วย
หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย
ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรตินามก้อง เกียรติ หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพ ด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่